ไงทุกคน ฉันสัญญาไว้แล้วกับพวกเธอว่าอาจจะทำอะไรสนุกๆกัน แต่ก่อนอื่นเรามาเล่นเอมม่าและมิรันดากัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วจริงๆ ไปกันเลย ก็ตามนั้นแหละ ยิ่งกว่านั้นฉันเลือกปุ่มดีๆแล้ว ว้าวเบื้องหลังมันมีพริกร้อนๆอยู่ด้วยละ ฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจะชอบมันน่ะ แต่เธอก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เมื่อเลือกไปแล้วน่ะ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะพริกเผ็ดจริงๆเหรอ พอกันทีฉันไม่อยากกินมันฉันได้เป็นไงกันดีเนี่ย ไม่รู้สิ เธอน่าจะลองดูนะ ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดียที่ดีไหม ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วสินะฉันรู้สึกร้อนๆขึ้นมาแล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แต่ก็นะเธอทำได้ดีมาก ทำได้ดี มิรันดา เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันได้เลือกปุ่มแล้วล่ะ เก่งมาก ฉันน่าจะให้รางวัลเธอสักหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตล่ะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหม ฉันปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ ฉันยังเอาเข้าปากเองด้วยซ้ำไง นี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า เลิกเสียเวลาได้แล้ว ช็อกโกแลตเป็นของเธอ ฉันจะเอาให้เธอไปเลย โอ๊ย หัวฉัน มันคืออะไรอะ ว้าว ช็อกโกแลต เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลย ฉันเลือกได้ถูกจริงๆ สัญชาตญาณของฉันไม่เคยพลาด ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมในนี้มันร้อนจังเลย ว้าวเทอร์โมมิเตอร์มันสูงมากเลย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ละลายด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าฉันจะเปิดแอร์นะ มิรันดาเหลืออีกนิดนึงนะ นี่เป็นของเธอแล้ว อะไรกันเนี่ย นี่มันไม่เหมือนช็อกโกแลตสักนิดเลย โอ๊ย ตาฉันมองไม่เห็นเลย นี่มันเกินไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ ไม่สักนิด แต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เพราะเอมม่ากำลังติดไฟต่างหากแล้ว เราต้องไปเรียกช่วยเธอแล้ว แล้วฉันจะเอาน้ำมาจากไหนนั่นเนี่ย นึกออกแล้ว มีน้ำอยู่ถังไง หวังว่ามันจะพอดับไฟได้นะ น้ำ เฮ้ย ในที่สุด เย้เขายังชั่วนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นตั้งเยอะเลย ดีจังที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีอะ ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วล่ะมิรันดา เรามาเริ่มจากเธอกันเลย ได้เสมอ เรียบร้อย ความกล้าของเธอทำให้ฉันมีความสุขตลอดเลย เอาล่ะ ฉันจะทำยังไงดีกับเครื่องสำอางพวกนี้นะ แต่ฉันหวังว่าเธอจะรู้นะ ว้าว มีหลายอันเลย เจ๋ง ยังมีอีกอย่างนะ โยนลงมาเลย ฉันรอรับอยู่ ว้าว นี่มันคือกล่องเครื่องสำอางนี่ ฉันรักการแต่งหน้าที่สุดเลย เริ่มกันด้วยอายแชโดว์ละกัน สีสวยจังเลย เยี่ยม ถึงเวลาหยิบแปรงขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์กันแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันสร้างผลงานชิ้นเอกออกมาได้เลย ฉันแค่ต้องการเวลานิดหน่อย
Ooh la la.
ฉันไม่กวนเธอดีกว่า ฉันไปหาเอมม่าดีกว่า เป็นไงบ้าง ทุกอย่างโอเค ฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ เยี่ยมมาก ฉันดีใจมากที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากัน ต่อไปก็คือไอติมแสนอร่อย เธอต้องชอบมันแน่ๆทำไมมันเย็นจังเลย อะไรอยู่ข้างใน น้ำแข็งงั้นเหรอ ว้าว มันคือไอศครีม ฉันชอบมันที่สุดเลย ดีจัง ฉันได้เยอะมากเลย ฉันพร้อมจะกินให้หมดแล้ว มันอร่อยเวอร์เลย ขอบคุณนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันเหมือนเสพติดเลยล่ะ เอมม่าเธอน่าจะกินอย่างระวังหน่อยนะ แล้วใครสอนล่ะก็ไอศครีมอร่อยมากนี่ โอ้ฉันหนาวจังเลย บางทีอาจจะมีผ้าห่มให้ไหมนะ จะเปิดฮีเตอร์ให้กันได้ นะ หรือบางทีต้องกดปุ่มนี้ล่ะ จะทำอะไรนะเอมม่า จุดนี้ต้องทำทุกอย่างพังแน่เลย มิรันดามาช่วยฉันเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ไดร์เป่าผม
Ooh la la. Thank you.
งั้นฉันขอยืมหน่อยนะ เอาไปทำไม ค่อยถามทีหลังนะ ก่อนอื่นต้องช่วยเอมม่าให้อุ่นขึ้นเดี๋ยวนี้ ฉันขยับได้แล้ว เยี่ยม ขอบคุณมากนะ เว้นแต่ไอศครีมของฉันมันละลายหมดเลย โอ้ไม่นะ นี่มันล้มเหลวที่สุดเลย ใช่แล้วเอมม่า เธอคิดถึงอาหารมากเกินไปนะครั้งนี้ แล้วทำไมไม่เอาไดร์เป่าผมมาคืนฉันสักที ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปแล้ว งั้นก็อย่ารอช้า ฉันกดปุ่มแล้ว มาเลย ตามใจเธอเลยมิรันดา ฉันไม่อยากเถียงกับเธออยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่ เธอต้องใส่ชุดป้องกันเสียก่อน เอานี่ไปนะ เธอต้องใช้มัน ได้สิ อย่างที่เธอบอกเลย เยี่ยมเลย งั้นก็มาเริ่มกัน อิฐพวกนี้มันหนักมากเลย ฉันแทบจะยกไม่ไหวแน่ อ้าเจ็บจังเลย แล้วมันอะไรนะ โทษที ฉันทำมันหลุดมือนะ ตอนนี้ก็หลับที่เหลือนะ เจ็บจังเลย พอสักที ฉันเห็นดาวกำลังหมุนรอบตัวแล้วเนี่ย อิฐกันเหรอ แต่ฉันต้องใช้อิฐมากมายทำไมขนาดนี้ งั้นก็เธอเอาซีเมนต์กับเครื่องมือไปด้วยนะ เธอจะต้องสร้างอะไรสักอย่างนะ เธอตัดสินใจได้เลย มันไม่มีข้อจำกัด แต่ฉันไม่เคยสร้างอะไรมาก่อนนี่ ฉันไม่รู้ต้องจัดการยังไงด้วยซ้ำ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงจินตนาการอันล้ำเลิศของฉันก็ได้นะ มาเริ่มกันเถอะ ฉันมั่นใจมันต้องออกมาอลังการแน่นอน ฉันเริ่มจากตรงนี้ เยี่ยม นี่มันน่าตื่นเต้นมากเลย ฉันรู้ตัวเลยว่าตอนนี้มันต้องเป็นกำแพงที่สวยมากๆ ฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอทำได้ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ตาฉันแล้วเหรอ เร็วจัง โอเค งั้นฉันกดปุ่มนี้ เยี่ยมเอมม่า ฉันมีอะไรที่น่าสนใจให้เธอเหมือนกัน มาใกล้ๆสิ เร็วเข้า นั่นมันอะไรอะฉันรู้สึกแปลกมากเลย มันเหมือนมีทรายเป็นตันๆในเสื้อฉันเลย ขนส่งผ่านไปได้ดีเยี่ยม บ๊ายบาย สิ่งที่ฉันต้องทำแค่ให้เครื่องมือกับเอมม่า แต่ฉันต้องทำยังไงกับพวกมันล่ะ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจเองล่ะรับนะ เข้าใจแล้วฉันสามารถเล่นก็สร้างกองปราสาททรายได้ ขอบคุณนะ ฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆนานมากเลยฉันไม่ได้ก่อทรายน่ะ ฉันเคยชอบมันมากเลยล่ะ ฉันเห็นว่าเธอกำลังสนุกดิ โอ้ใช่ ดูสิมันออกมาเยี่ยมขนาดไหน ว้าวเป็นปราสาทที่สวยมากเลย มันสวยงามอลังการมาก แล้วนั่นมันคืออะไรอะ เธอชอบตึกของฉันไหม ฉันพยายามสุดๆเลย ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนว่าอิฐยังไม่เข้าที่เลย ฉันจะแก้ไขมันเอง เธอทำอะไรลงไปนะ ตอนนี้มันกำลังจะพังแล้ว โทษทีฉันก็แค่อยากช่วยนะ ขอบคุณ โทษทีนะ ปีเตอร์เธอก่อนสิ ได้เลย ฉันได้ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าจังเลย ยายแสบหยุดหัวเราะนะ ดูได้แล้วว่าเธอได้อะไรอ่ะ ฉันได้ถังเล็กก็ไม่เลวนะ มันดูน่ากินสุดๆ เหลือเธอแล้ววิเวียน ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย มาเป็นภูเขาเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หยุดจ้องป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว กินของตัวเองสิ ฉันว่าของฉันคงหมดในพริบตา แต่นั่นก็ไม่หยุดฉันจากช่วงเวลาแห่งความสุข นี่แหละคุณค่าของชีวิต เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปีเตอร์ ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ดีเขาทำกันยังไงอะ ฉันว่าเธอไม่รู้จักหรอกสิ งั้นก็เรียนรู้และจำเอาไว้นะ ฉันต้องใช้ส้อมกับมีดด้วย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดป๊อปคอร์นเป็นชิ้นๆได้แล้ว โอ้ย รสชาติดีสุดๆเลย แต่เธอรีบหน่อยได้ไหม หมดแล้ว ฉันเสร็จแล้วล่ะ ถ้าไม่น่าเร่งฉันแบบนั้นเลย โอ้ย โทษที แล้วมารยาทของเธอไปไหนแล้วล่ะ ฉันไม่เหมือนเธอนะ ฉันไม่ต้องใช้ของแบบนั้นหรอก ฉันก็กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยนี้ได้ โอ้ให้ตาย มันกรอบมาก พูดได้เลยว่านี่มันสดใหม่สุดๆ ขาดก็แค่หนังดีๆสักเรื่องนะ โอ้ทำไมมันจะหมดเร็วขนาดนี้ฉันไม่ทันสังเกตเลยงั้นก็ชิ้นเดียวที่เหลือมาจบกันเลย นี่คือโอกาสของฉัน ฉันจะพลาดไม่ได้ เธอทำมันลงไปปีเตอร์ ไม่ยุติธรรมเลยนั่นป๊อปคอร์นของฉันนะ ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่นี่มันเข้ามาใกล้มากเลยนี่ เอาล่ะวิเวียนตาเธอแล้ว อร่อยจังเลย ฉันนี่โชคดีสุดๆ นี่มันความฝันที่เป็นจริง เอามือออกไปจากขนมของฉันนะ เธอกัดนิ้วฉันนี่มันฝันร้ายสุดๆ ตอนนี้นิ้วฉันแดงสุดๆเลยอะ ฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่มีป๊อปคอร์นเหลือแน่นอน เอาเครื่องดูดฝุ่นออกมากันเถอะ เอาไปให้ใกล้ๆสุดๆ เปิดเครื่องเลยเมรี่ ฉันพร้อมแล้วปฏิบัติการ มันได้ผล เดี๋ยวเราก็ได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของตัวเองแล้ว ฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายๆแบบนี้อะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วป๊อปคอร์นของฉันกำลังหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอกำลังขโมยของฉันเหรอ วิเวียน เธอทำให้ฉันปวดหัวด้วยเสียงตะโกนนะงั้นเอาป๊อปคอร์นของเธอไปเลย เยี่ยม เรากำจัดเธอออกจากเกมได้แล้วงั้นก็ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกแล้วล่ะ มากินกันเถอะ ว้าวอร่อยจังเลย คุ้มค่าที่เหนื่อยนะเนี่ย ครั้งนี้ฉันขอเปิดฝาก่อนนะ ว้าวหมากฝรั่งหนึ่งห่อ โอ้ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันไม่รอแล้วนะ ฉันอยากกินเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แค่ไม่กี่ชิ้นเหมาะกับฉันมากเลย ว้าวเจ๋งจังเลย ฉันรู้ เดี๋ยวก่อนสิวิเวียน ก่อนอื่นเราต้องดูทุกคนก่อนนะ ว้าว ฉันไม่ได้คาดหวังไว้เลยเนี่ย มีหมากฝรั่งเยอะมากเลย เป็นกำแพงหวานๆเลยอะ เธอจัดการได้แน่นอน แต่เธอยังกินไม่ได้นะ โอ้โทษที ฉันลืมไปว่าปีเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ของฉันมันดูดีสุดๆเลย ตอนนี้ก็มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวมันเข้าไปอยู่ใต้ฝาได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลย มันยอดเยี่ยมที่สุดเลย ฉันพูดไม่ออกเลย ไม่ว่ามองด้านไหนก็เจ๋งไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนนะ ฉันจะเป่ามันออกไปเลย นั่นมันง่ายมาก ฉันก็อยากเคี้ยวบ้าง เอามือออกไปนะ ฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ตะกล่าเอ้ย ฉันงอนเธอแล้วงั้นก็รอฉันกินหมากฝรั่งไปเถอะ นี่มันคือที่สุดเลย ว้าวแล้วฉันจะไม่รีบด้วย งั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกัน สงสัยว่าจะออกมาไหม ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ผลแล้วล่ะ มีบางอย่างผิดปกติกับหมากฝรั่งของฉันน่ะ มันไม่ได้ผล งั้นฉันทำอะไรสักอย่าง ฉันต้องใช้ที่ปั๊มช่วย ดูสิ อย่างนี้ค่อยใช่หน่อย แผนของฉันได้ผลแล้ว เป็นลูกโป่งที่สวยสุดๆเลย งั้นฉันจะเอามาใส่กับไม้ไว้แล้วเก็บเป็นของเล่นนะ มันเจ๋งมากเลยทำดีนี่ ฉันอยากได้ลูกโป่งของวิเวียนแต่เธอคงไม่ให้แน่นอน แต่ฉันต้องใช้หัวสักหน่อย มาเล็งมันกันเลย โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยทำไมมันถึงแตกอะโทษทีนะวิเวียน แต่ฉันอยากทำมันสนุกๆนะ ใจร้ายมาก เธอรีบกินหมากฝรั่งของเธอได้แล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการ มันอร่อยสุดๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วล่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะ ฉันต้องการอื่นควงสักหน่อย ดูสิวิเวียน เธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะงั้นก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะแมรี่ ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอทำกับฉันไว้นะ เอาละนะ เกิดอะไรขึ้นนะฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ทำไมหน้าฉันมีแต่หมากฝรั่งล่ะ ฉันว่าสิ่งนี้มันเข้ากับเธอดีออก เอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันพังหมดเลย คิ้วของฉันก็ด้วย นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันเอาคิ้วกลับไปที่เดิมอะมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฉันทำได้แล้ว ฉันได้คิ้วกลับมาแล้วปีเตอร์ตาเธอแล้ว ฉันรอช่วงเวลานี้ตั้งนานนะเมื่อกับฉันกำลังเอื้อมไปที่หมากฝรั่งแล้วฉันก็หยุดไม่ได้แล้ว แต่ทำไมฉันต้องหยุดล่ะ ทั้งหมดนี้เป็นของฉันโว้มันมีหมากฝรั่งเยอะแยะแทบจะยัดเข้าปากไม่ได้เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ฉันจัดการได้ ฉันกลัวมันจะจบไม่สวยนะสิ อย่ามาดราม่านะวิเวียน ทุกอย่างเป็นการควบคุมดูนี่นะ เห็นไหมหยุดนะปีเตอร์ พอได้แล้วลูกโป่งมันจะแตกเอา หลบแล้ววิเวียน เธอพูดถูกแมรี่ มันทำให้เป็นระเบิดจริงๆด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันติด เธอดูเหมือนแมงมุมที่ติดอยู่ในรังของตัวเองแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะ ว้าว คุกกี้กับนม แต่ทำไมถึงได้น้อยจังอะมีคุกกี้แค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลยวิเวียนเปิดสิ ฉันได้จานใหญ่กว่าอีก เจ๋ง ฉันมีความสุขจัง ฉันรักคุกกี้กับนม งั้นก็หมายความว่าแมรี่ได้จานใหญ่ที่สุดนะสิ รีบเปิดฝาเร็วเข้า มันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลย แล้วก็นมแก้วยักษ์ให้จุ่มด้วย ฉันอยากได้แบบเธอจังเลยแมรี่ แต่ฉันต้องจัดการกับนี่ ฉันจะเอาคุกกี้ของฉันไปอาบน้ำนม ฉันว่าฉันน่าจะชอบมันนะ โอ้ใช่ เยี่ยมเลย ไม่ผิดหวังสักนิด ฉันจะอาบน้ำนมอีกครั้ง โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ของฉันหล่นนะ บางทีเธอจะเอามันออกมาได้นะ ฉันไม่คิดงั้นน่ะบางครั้งเธอก็ซุ่มซ่ามมากเลย ปีเตอร์เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะดื่มนมให้หมดแล้วเอาคุกกี้ที่เหลือออกมา เธอมีหนวดอยู่บนหน้าด้วย ว้าวอร่อยจัง เยี่ยม ปีเตอร์เธอนี่ตลกจังเลย ขอบคุณที่ชม วิเวียนถึงเวลาของเธอแล้วล่ะ โอ้พระเจ้า มันมีครีมเยอะมากเลย ดีจัง และฉันจะเอามันจุ่มนมแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ฉันก็ทำคุกกี้หล่นเหมือนกันเนี่ยให้ตาย แต่ว่าบางทีเนี่ยจะดีที่สุดแล้วล่ะมั้ง ดูสิว่านมของฉันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรเน่ะวิเวียน ฉันกำลังทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกไงล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่ามันให้เข้ากัน ว้าวเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ทำได้ดีมาก งั้นก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นฉันก็แค่ต้องเทมันลงในแก้วสวยๆแบบนี้ นี่แหละเหมาะเลย มันดูเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฉันชอบนะ แล้วก็ใส่หลอดแล้วก็ล่องไปด้วย มาลองกัน มันดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก รสชาติดีเวอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะ อิจฉาจังเลยอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่านี่มีประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ และตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย ตาเธอล่ะแมรี่ ฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีสิ มันมีคุกกี้เยอะมาก ฉันว่าต้องลองชิมสักชิ้นก่อน อร่อยจังเลย ขอเราบ้างสิ อย่าแม้แต่จะคิด เธอกินของเธอไปแล้วไงล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นของเอาไม่นะ ฉันต้องทำคุกกี้หล่นอีกแล้ว สมควรแล้ว มันเป็นความผิดของเธอ มันตกลงไปในนมนี่ งั้นก็ไม่เสียหายละ ตอนนี้ก็มาทำอะไรสนุกสนุกกัน วิเวียนเราต้องให้บทเรียนกับแมรี่แล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย ดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ใน challenge ตู้เซฟอะเจ๋ง งั้นฉันขอเปิดเป็นคนแรกนะ โอ้เย่ฉันนี่โชคดีจริงๆ ฉันชอบช็อกโกแลตทวิกส์ นี่มันดีที่สุดเลย แบ่งให้เพื่อนของเธอบ้างสิ ขอฉันกับสักคำก็ยังดี ไม่มีทาง ฉันอยากกินทวิกส์ทั้งสองอันด้วยตัวเอง มันดูอร่อยขนาดไหนเนี่ย ดูนะ มันทั้งกรอบทั้งหวาน ทั้งอร่อย
What?
กินช็อกโกแลตของเธอเร็วๆสิ ฉันเหนื่อยจะรอแล้ว งั้นตอนนี้ฉันจะเปิดตู้เซฟของฉันเหมือนกัน แต่ทำไมถึงมีลูกเบิกข้างหน้า โอ้ไม่นะ ไม่จริง กระเทียมวันนั้นไม่ฉันรู้สึกจะป่วยอ่ะ ฉันไม่กินมันแน่นอน ใช่เธอต้องกินนี่เป็นกฎนะ แล้วทำไมต้องมีกฎโง่ๆแบบนี้ด้วย ก็ได้ ถ้าฉันอ้วนเป็นความผิดของเธอนะ บางทีเธออาจจะอยากกินกระเทียมบ้างไหม ไม่ล่ะขอบคุณ เราไม่กินเหม็นมากพอแล้ว ฉันนึกว่ามันจะแย่ได้กว่านี้ โอ้ มันแย่ได้กว่านี้อีก ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะคำรามออกมา ก่อนที่มันจะสายเกินไป เราต้องปิดจมูกให้เร็ว โอ้ให้ตายเหม็นสุดๆ โอ้ยฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ากลิ่นกระเทียมมันจะทำให้เธอน็อกได้ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่แตะกระเทียมอีกแล้วแน่นอน เอมม่าหยุดขำได้แล้ว มาดูกันดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้ของเธอ น่าสนใจจัง ดูเหมือนว่าจะเป็นแหวนอะว้าวไซส์ของฉันเป๊ะเลยโอ้แล้วเอมม่าไปไหนแล้ว เป็นแหวนที่ประหลาดมาก ว้าว แหวนทำให้ฉันล่องหนน่ะ งั้นตอนนี้ฉันจะแกล้งคนนั้นได้แล้วสินะ เกิดอะไรขึ้น ช็อกโกแลตของฉันหายไปไหน เจน ดูนั่นสิ กระเทียมของเธอกำลังรออยู่ในโอกาสอะเธอบอกว่าเธอจะไม่กินกระเทียมแล้วนี่ น่าจะไม่ใช่มั้ง
Oh.
โอ้ไม่นะ ครั้งนี้ฉันต้องปกป้องตัวเองก่อน เหมือนมีอะไรหล่นเลย และเอมม่าไปไหนแล้ว งั้นครั้งนี้ฉันเป็นคนเปิดก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะมีของอะไรอยู่ในตู้ของฉันด้วยล่ะ ฉันคิดถูก ดูเยลลี่หมีพวกนี้ก่อนสิ มันมีเป็นล้านๆวิธีที่จะกินมันเลย ฉันจะกินแบบนี้แล้วก็โยนโยนโยนด้วย ฉันว่าเอมม่าคงไม่ว่าให้ฉันขอสักอัน เอามือออกไปนะ นี่มันหมีของฉัน ฉันจัดการได้ไม่ต้องมีเธอ อย่าจับ
Okay.
งั้นตอนนี้ถึงตาฉันเปิดเซฟแล้วสินะ ให้ตาย มันเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงอีกแล้วอ่ะ ครั้งนี้มันแย่ขึ้นไปอีก ปลาหมึกพวกนี้มันดูน่าขยะแขยงมาก แต่เธอก็ต้องกินมันอยู่ดี ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้อ่ะ ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันไม่ทำให้ฉันเริ่มมันเหม็นอีกนะ แย่ แย่ที่สุดเลย แล้วเธอหัวเราะอะไรอยู่ล่ะ เปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็จริงนะ โอ้ยฉันสงสัยจังว่าปืนนี้ใช้ทำอะไร มันต้องใช้งานยังไงนะ แต่แนะนำดูเจ๋งสุดๆ แต่ฉันต้องรู้ก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่เธอทำอะไรลงไปหมี่ของฉันหายไปไหนแล้ว แล้วตอนนี้ฉันจะกินอะไรดีอะรู้งี้น่ากินทั้งหมดตั้งนานแล้ว บางทีมันอาจจะถูกย่อกันได้ ไหนลองใช้แว่นขยายสิ มองไม่เห็นเลย เอาหมี่ฉันคืนมันนะ โอ้ฉันว่าฉันเจอปุ่มที่ถูกแล้ว กดแล้วนะ ว้าว นี่มันดีกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ตอนนี้หมี่ของฉันไม่ใช่แค่อร่อย แต่ยังใหญ่อีกด้วย
Oh.
ก็แต่ฉันจะกระเดือกปลาหมึกพวกนี้ลงไปในท้องได้ยังไง โอ้ฉันรู้วิธีแล้วทำให้มันใหญ่ขึ้นสิ เธอทำไมลงไป ทำไมฉันอยากได้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆด้วยล่ะ ที่มันยิ่งน่าขยะแขยงขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้เธอต้องกินมันแล้ว ใช่ มันน่าขยะแขยงขึ้นเป็น10 เท่าเลย เธอพูดถูก รู้อะไรไหมมันไม่ตลกเลยนะ เอาปูนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉันจะทำให้รู้ว่าหัวเราะที่หลังดังกว่า ฮ่าฮ่าตอนนี้เธอก็ตัวเล็กเท่าหมีของฉันแล้ว ยังไม่หมดนะ เธอก็หัวเราะฉันเหมือนกัน ทีนี้พวกเธอก็ตัวเล็กตัวจิ๋วนะมูตะมิน่ารักไปแล้ว งั้นตอนนี้ฉันขอเป็นคนเริ่มก่อน มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้เย่ในที่สุดฉันก็ได้กินขนมบ้าง โดยเฉพาะมันคือขนมโปรดของฉันเลย โดริโต้ ฉันว่าเขาไม่น่าต้านทานความสวยของฉันได้ และเขาต้องแบ่งขนมให้ฉันแน่นอน สุดหล่อเธออยากแบ่งขนมให้สาวน้อยคนนี้บ้างไหม
Could you please?
โอ้ว้าวแน่นอน เอาไปสิ เอาไปเลย คนสวย แปลกจัง บางทีฉันอาจจะทำให้เขาประทับใจในความสวยได้เหมือนกัน ไงสุดหล่อแบ่งขนมให้ฉันบ้างสิ ฮ่าเธอนี่ตลกจัง มันไม่ได้ผลอ่ะ งั้นฉันต้องเปิดตู้เซฟของฉันบ้าง
What?
ว้าว นี่มันขวดน้ำยาวิเศษนี่ ฉันหวังมันจะทำให้ฉันงามเลิศที่สุดในปัตตภีนะ งั้นก็ลองกัน อ๋อยังไงนะ เหมือนมันจะไม่ได้ผล อ๋อ ไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วล่ะ ว้าว ตอนนี้ฉันสวยมากเลยอะ
Awesome!
เอมม่าฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสวยขนาดนี้ เจน เอาขนมของฉันคืนมา ตอนนี้ฉันจะแบ่งมันกับเอมม่า อะไรกัน นี่มันไม่ยุติธรรมเลยดูเหมือนว่าฉันต้องเปิดตู้เซฟแล้ว นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย มันแย่ขึ้นทุกครั้งเลย ครั้งนี้พวกเขาเอาหนูใส่ตู้ของฉัน น่ารังเกียจสุดๆ ออกไป เอ้ย เอ้ย ออกไปจากหัวของฉันนะ เจน นี่มันไม่ตลกเลยนะ เธอนี่แค่อิจฉาใช่ไหมเพราะฉันได้กินขนมน่ะ อ๋อ อะไรนะเจ้าหน้าขนนี้มาจากไหนกัน เอามันออกไปจากฉันนะ เธอกรี๊ดขนาดนั้นเลย คงเพราะว่าจะกลัวมากสินะ โอ้อะไรกัน ทำไมฉันต้องเอาขนมให้เธอไปนะ พอลืมฉันแล้วเหรอ คนสวยของเธอไงล่ะ ทำไมถึงต้องตะโกนขนาดนั้นนะฉันน่ากลัวเหมือนหนูตอนนั้นเลยเหรอ แย่ที่สุดเลย ในความคิดฉัน ฉันดูดีมากเลยนะ ไม่เคยมีใครว่าฉันแบบนี้เลยนะ ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนเปิดตู้ก่อนนะ น่าสนใจจัง ว้าว ดูเหมือนเป็นแว่นตา VR น่ะ แต่ฉันไม่เคยใส่มันมาก่อนเลย
All right, all right, all
โอ้ก็ไม่แย่นะ ว้าว พวกเธอเห็นนี่ไหม มันมีของอร่อยเต็มไปหมดเลยหยิบพวกมันนี่สนุกจัง เจ๋ง
Yes!
ดูเหมือนว่าต้องใช้เวลาสักพัก ฉันว่าฉันเปิดของฉันดีกว่า โอ้ไม่นะ ครั้งนี้ฉันต้องกินของน่าขยะแขยงอะหรืออาจจะไม่นะ
No.
เธอเคยพูดว่ากฎก็คือกฎงั้นก็กินสิ ฉันจินตนาการเลยว่าฉันกำลังกินลูกกวาดอะ
No!
ไม่ไหว ลูกกวาดไม่ขยับแบบนี้ มันเกินกว่ากำลังของฉัน ถ้าเอามันเข้าปากไม่ได้แน่นอน แต่เธอต้องกินมันให้หมดอยู่ดี โอ้ฉันมีทางอื่นแล้วล่ะ ฉันว่าเอมม่าน่าจะดีใจที่เจอเพื่อนใหม่ ว้าวเธอกำลังกินหนอน อะไรกัน แย่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย มันไม่ตลกเลยนะ เอามันออกไปจากฉันนะ นี่มันน่าสยองมากเลยอะเจนหยุดหัวเราะได้แล้ว เปิดตู้เซฟเลย ฉันสงสัยจะว่าอะไรอยู่ข้างในโอ้เรากำลังจะไปไหนกัน ดูเหมือนว่าถึงเวลากลับบ้านแล้ว เรากลับมาที่โรงเรียน และนี่ก็เฮลิคอปเตอร์ของฉัน เจ๋งเลย พวกเธอเข้ามาทำอะไรที่นี่ ออกจากออฟฟิศของฉันไปเดี๋ยวนี้ งั้นก็ ถึงเวลาพักของฉันสักหน่อย